สวัสดีครับท่านผู้ชม TikTok โฉมใหม่ เปิดโอกาสให้เราสร้างรายได้ จากการเชิญเพื่อนเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok ที่นี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมข้างใต้คลิป ท่านคลิกไป สำหรับท่านที่สมัครใหม่ก็จะได้ รับเงินตามที่เขากำหนด และ ผมที่เป็นคนแนะนำก็จะได้ รับเงินด้วย ถ้ารู้ว่าได้รับจริงหรือไม่ก็ลองสมัครดูครับ ผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะให้จริงไหม แต่ได้ข่าวว่ามีคนได้หลายคนแล้ว ก็ลองดูนะครับ ไหนๆช่องนี้ก็เป็นช่องแนะนำ การหาเงิน วิธีหาเงินออนไลน์ ซึ่งผมไม่ได้อัปเดตมาสักระยะแล้ว มัวแต่ไปทำช่องอื่น <laughs> ก็ครั้งนี้ก็ลองดูนะครับ เผื่อว่าได้ตังค์ยังไงก็มาบอกกันบ้างครับ ขอบพระคุณครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าขอตังกินขนม อันนี้ก็เป็นเงินค่าขนมนะครับ เอาไว้ซื้อขนมกินครับผม อย่าคิดอะไรมาก ถ้าได้ตังค์น้อยก็ อย่าว่ากันนะครับ ก็ เป็นเงินกินขนมครับ ผมก็จะลองดูว่าจะได้ตังค์จริงหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองสมัครดูนะครับ สวัสดีครับ